วันที่สิบแปดสิงหาคม เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด ของระยะการวันเข้าพรรษา ในวันนี้ จะ ได้พูด โดยหัวข้อว่า ทำงาน ด้วยจิตว่าง โดยเฉพาะ เป็นพิเศษ วันที่แล้วมา เราได้พูดถึงอุปมา เหมือนกับว่ามี ฤทธิ์ มีอำนาจพิเศษ มองไปทางไหนทิศไหนก็ว่างไปหมด เนี่ยต้อง เข้าใจคำนี้ การให้จริงจังมันถึงจะจะได้ จึงต้องพูดซ้ำเฉพาะส่วนนี้ เราได้พูดถึงยักษ์ ตัวหนึ่ง หรือฤาษีตัวหนึ่งที่มีตาเป็นไฟมองไปทางไหนก็ ถลนตาทีเดียวมันก็ ไหม้ วอดวาย โล่งโถงไปหมด ความหมายอันนี้อยากจะให้ เอามาใช้ เป็น เอ่อ เป็นเครื่องเปรียบเทียบ ในเรื่องนิยาย อย่างนั้นนะเขาก็ มีความหมายอะไรซ่อนไว้เหมือนกัน มันเป็นเกร็ดคือเป็นอรรถกถาของไอ้คัมภีร์ สำคัญสำคัญเป็นคัมภีร์รามายณะเรื่องรามเกียรติ์นี้เป็นต้น แสดงว่าไอ้คนยุคนั้นก็มีจินตนาการ ไม่เลว ในทางที่จะคิดนึกอะไรให้ผิดแปลกไปจากธรรมดา แปลกไปกว่าธรรมดาอย่างนั้นเสียอีก หลายเท่า ถ้าจะเปรียบเทียบ กำลังของไฟที่ไหม้ให้ว่างไป ก็ยังสู้กำลังของความว่างนี่ไม่ได้ ถ้ามันว่างยิ่งไปกว่านั้น เพราะว่าไฟมันเป็นเรื่องวัตถุมันก็เผาไหม้ แต่วัตถุว่างไปแต่วัตถุ ไอ้นามธรรมมัน ก็ไฟเผาไม่ได้ ทีนี้เราจะพูดกันเรื่องนามธรรม มันต้องมีสิ่งที่มันเผา หรือทำลายให้หมดไปได้แม้แต่นามธรรม ว่าง จากไอ้ความรู้สึกคิดนึกตัวกูของกูนี่มันเป็นนามธรรม และอีกอย่างหนึ่ง สำหรับยักษ์หรือฤาษีที่มีฤทธิ์ชนิดนั้น มันเพื่อทำลายผู้อื่นด้วยความเห็นแก่ตัว ทำลายผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของตัวเห็นแก่ตัว เดี๋ยวนี้เราต้องการจะ ไม่มีความเห็นแก่ตัว ทำลายความเห็นแก่ตัว แล้วไม่เอาประโยชน์อะไรจากใคร ตรงนี้สำคัญมาก ให้คนที่ไม่เข้าใจเรื่องความว่าง ก็เพราะมันจะเอาประโยชน์ของตัว เพื่อตัวแก่ตัวเรื่อยไป จึงฟังไอ้ความว่างนี่ไม่เข้าใจ มันก็ติดอยู่ที่ตรงนี้ มาศึกษาเรื่องความว่าง เพื่อจะเอาประโยชน์ในทางเห็นแก่ตัวหรือเป็นตัว เป็นของตัว ไม่มีวันที่จะทำได้ แล้วก็ไม่มีทางที่จะเข้าใจหรือฟังรู้เรื่อง นี่มันไม่มีทางที่จะปฏิบัติได้ จนกว่าจะ ให้เห็นความสำคัญความหมายสำคัญคือ เพื่อความไม่เห็นแก่ตัว เพื่อความไม่มีตัว จริงๆแต่ก่อน มันจึงเป็นเรื่องที่แม้ว่าดูคล้ายกันแต่มันคนละอย่าง เป็นเรื่องคนละอย่าง ถ้าใคร ต้องการ ประโยชน์อยู่ ประโยชน์ของตัวอยู่อย่างเต็มที่ มันก็ศึกษา หรือฟังเรื่องนี้ไม่ออกแน่ คือจะฟังออกไปในทางที่ว่ามันขัดกันเสมอ เหมือนกับที่กำลังเป็นปัญหาอยู่นะ ว่าถ้าไม่มีความเห็นแก่ตัว แล้วอะไรจะทำงาน จะเป็นเครื่อง ผลักดันให้ทำงาน จะเป็นกำลังใจให้ทำงาน ก็ตั้งข้อสังเกตเพียงเท่านี้รู้สึกว่าขัดขวางกันเสร็จแล้วก็เลิกความสนใจ เลิกความสนใจที่จะศึกษาเรื่องความว่าง แปลว่าปัดทิ้งไปทั้งทั้งดุ้น ปัดทิ้งไปทั้งกระบี่เลย นี่เป็นผลจากการสังเกตที่ผมสังเกตมาตั้งหลายปีแล้ว เกี่ยวกับการเผยแพร่ เรื่องความว่างออกไปในสังคม ถ้าว่าที่จริงคำอธิบายนั้นก็มากพอที่จะเข้าใจ แต่เขาทนอ่านไม่ไหว จิตมัน ปฏิเสธ ไม่ยอมต้อนรับ เสียตั้งแต่ทีแรก ที่ได้ยิน แล้วก็เห็นเป็นเรื่องเลวไหล และเครดิตของบุคคลก็ไม่เป็นเครื่องประกัน ให้เขา รับ พิจารณา นี่ก็เลย มีคนเข้าใจน้อย แม้จะมีคนเข้าใจบ้างมันก็ยังเป็นจำนวนน้อย แล้วอีกทีหนึ่งมันก็ ฟังไม่เข้าใจกันอยู่อีกนิดเดียวคือว่า เรา มีความหวังมีความต้องการมีอะไรได้ ด้วย ด้วย สติปัญญา คือโดยไม่ต้องยึดมั่นถือมั่น นี่เขาปฏิเสธว่าถ้าไม่มีความยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มีความหวังไม่มีความต้องการ นั่นถูกตามตัวหนังสือ แต่ยังเข้าใจผิด เพราะคำว่าความหวังความต้องการความ ปากบันหรืออะไรนี่มัน มันกำกวมเป็นภาษาที่กำกวมเหมือนที่กล่าวมาแล้ว ด้วยอะไรก็ได้คือมันทำด้วย ความยึดมั่นก็ได้ด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ได้ที่เขาก็เลยฟังว่าเมื่อเรายังมีความยังมีกิเลสอยู่ที่จะให้ทำด้วยความไม่ยึดมั่นนั้นทำไม่ได้ ก็เลยปัดเรื่องนี้ทิ้ง ไม่ทนอ่านคำอธิบายอะไรหมด เพื่อจับตัวเองเป็นผู้มีกิเลสหนา จะต้องมีความยึดมั่นถือมั่น มันถ้าใครมาพูดว่าทำงานด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่ ไม่ยอมรับ ถือเป็น เรื่องบ้าบ้าบอบอไปเลย นั้นต้องทบทวนไปถึงข้อที่ว่า ไอ้จิตเนี่ยมันว่างจากความยึดมั่นถือมั่น อยู่เป็นประจำ เป็นพื้นฐาน ให้ความยึดมั่นถือมั่นเพิ่งมาเพิ่งมีมาเป็นครั้งคราว เราก็ ระวัง อย่าให้มันเกิด ในขณะที่เราจะทำอะไร ที่ เป็น เป็นงานสำคัญเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเผลอมันเกิดเผลอมันเกิด แต่ตอนนี้เผลอไม่ได้ เพราะมันมีระยะการมากพอที่จะให้นึกให้คิดแล้วไม่ต้องเผลอไม่ใช่อารมณ์กระทบวูบวาบ มันมีเวลาที่จะนึกจะคิดจะเตรียมตัวจะอะไรได้ ไม่มีหลักว่า จิตมันว่างจากความยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วเป็นพื้นฐาน ก็ใช้จิตชนิดนั้น ไปก็แล้วกันสำหรับคนที่ยังมี ยังมีกิเลส ที่ถือตัวว่ายังมีกิเลส ยังมีความยึดมั่นถือมั่นเมื่อไรก็ได้ นี่เรามีปัญหาสำคัญเรื่องทำการงาน เพราะว่าชีวิต มันอยู่ด้วยการงาน รู้มันมีค่าเพราะการงาน ในการงานก็เลยเป็น ปัญหาสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นผมจึงพูด โดยยกเอาการงานขึ้นเป็นเรื่องสำคัญ อย่างที่ได้ยินอยู่เสมอเสมอจนท่องกันได้ จนเอาไปว่าเล่นร้องเพลงเล่นอะไรเล่นก็ได้ แต่เราจะเข้าใจหรือไม่นะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ตามหลังปก หนังสือชุด มองด้านในของคุณวิโรจน์เนี่ยสั่งให้บรรจุไอ้ข้อความนี้ ไอ้คำกลอนคำนี้ไว้เรื่อยไป แล้วก็เชื่อว่าทุกคนหรือทุกองค์นี่ก็คงได้ยินหรือจำได้อยู่แล้ว ว่า จงทำงานทุกชนิด ด้วยจิตว่าง แล้วก็ยกผลงานให้ความว่าง ทุกอย่างขึ้น กินอาหารของความว่างอย่างพระกิน ก็ตายเสร็จสิ้น แล้วในตัว แต่หัวที ภาษามีโศกกระโดกหรือบ้านนอก เป็นพระกินอย่างนี้มันก็เป็นภาษาที่ไม่เพราะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ ให้อภัย ควรได้รับอภัย ไม่ใช่เพียงแต่ว่าคำกลอนได้รับการอภัยนะครับ มันหมายถึงเจตนาจะพูด ให้รุนแรง ให้ฟังแล้วลืมยาก นี่เรียกว่าอย่างพระกิน แล้วตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวแต่หัวทีคำว่าหัวทีภาษาบ้านนอกภาษาบ้านนี้ คนกรุงเทพไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่ก็เจตนาที่จะใส่ลงไปอย่างนั้น เพื่อจะยืนยันว่าคำพูดนี้มันคำพูดที่บ้านนอกของคนบ้านนอก พูดเข้าไปจากบ้านนอก อย่างน้อยที่สุดก็เป็นการสอนภาษา คำใหม่ให้แก่ ผู้สนใจสักคำหนึ่ง ว่าหัวที หมายความว่าแต่แรกเริ่ม เดิมที ภาษาปากใต้แต่หัวที แล้วทีนี้เราจะต้อง ทำความเข้าใจมัน ให้ดี ทีละบรรทัดบรรทัด ให้จงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างเนี่ยคุณฟัง มันมีความหมายบอกอยู่แล้วว่าพูดกับคนที่ยังไม่ไม่ไม่หมดกิเลสยังไม่สิ้นกิเลส จึงต้องขอร้องหรือบังคับให้ทำการงานด้วยจิตว่าง ถ้าเป็นผู้หมดกิเลสแล้วก็ไม่ต้องขอร้องบังคับอะไรกันอีก เขาก็ทำงานด้วยจิตว่าง ได้เอง นี่มันเป็นคำพูดสำหรับคนที่ยังมีกิเลสเป็นคำแนะนำเป็นคำขอร้องหรือเป็นคำบังคับในที่สุด จงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง ไม่อย่างนั้นแล้วแกจะแย่ ปัญหาก็อยู่ที่คำว่าจิตว่าง ที่เรื่องนี้ก็ พูดมามากแล้ว แล้วก็มีรายละเอียดที่ได้พูดไปแล้วไปค้นหาอ่านดูเอาเองบ้าง ที่สำคัญที่สุด ก็ต้อง รู้เสียให้เต็มที่ว่า ไอ้คำพูดแต่ละคำแต่ละเรื่อง มันมีความหมายเฉพาะของมัน ไม่ใช่เฉพาะ ไม่ใช่ทั่วไป แก่คนที่ ไม่เคยศึกษาเรื่องนี้ นั่นจึงต้องถือว่าเป็นภาษาธรรม ที่ต้องการความหมายหรือคำอธิบายความหมายเป็นพิเศษ คำว่าจิตว่างก็ไม่ใช่อย่างที่นึกเอาเองว่ามันเป็นจิตที่ไม่คิดนึกอะไร เหมือนกับคน ไม่มีสติสตังค์ให้ครับ หรือถ้ามากกว่านั้นมันเป็นเหมือนกับหลับไปเลยนี่จะทำอะไรได้ มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ที่มันก็ยังเหลืออยู่ว่าแกล้งทำว่าง ถ้าแกล้งทำว่างมันก็เป็นว่างอันธพาล ก็เป็นจิตว่างอันธพาล ถ้าแกล้งทำว่าง อย่าง ที่เรียกว่าไม่เข้าใจแล้วก็ยังจะเอาประโยชน์อยู่ ก็แกล้งทำว่าง เพื่อจะไม่ต้องรับผิดชอบ อย่างนี้กลายเป็นจิตว่างอันธพาล ที่เราก็มี ความหมาย ตามหลักพุทธศาสนาจำกัดลงไปว่าจิตว่างในที่นี้ คือว่างจากความคิดนึกหรือรู้สึกประเภทที่ มีความหมายเป็นตัวกูของกู ความรู้สึกคิดนึกที่มีความหมายเป็นตัวกูของกูนะกว้างมาก คุณต้องสังเกตศึกษาให้เข้าให้รู้จักสิ่งนี้เลย ถ้าไม่รู้จักสิ่งนี้มันก็ไม่มีทางจะเข้าใจเรื่องนี้ ท่านก็อุตส่าห์พยายามแยกแยะ ทำการแยกแยะ ไอ้ความคิดนึกรู้สึกของเรา ที่รู้สึกคิดนึกอยู่เป็นประจำเนี่ย ว่าชนิดไหน มันว่าง ว่างจากความรู้